แต่ในการมีชีวิตอยู่เราก็เผลอทำดีบ้างทำไม่ดีบ้าง
คือยังไม่รู้ไง ตรงที่เนี่ยที่มาบวชนี่ก็จริงนะ
ครับ อืม
ทำดีมั่งไม่ดีมั่ง คือยังไม่รู้จริง
ครับ
ถ้ารู้เห็นจริงๆเขาจะทำให้ไม่ดี
ครับน้อยลงไปเรื่อยๆอืม
อ้าวไม่ทำ <laughs> ไม่ทำไง
ครับ
เพราะมีความเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ละ
เขาจะไม่ทำ
ครับ เพราะผมมันยังเผลออยู่ไอ้ไอ้มโนกรรมที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม
มันมโนกรรมกับตัวเราเองต้องแก้ไขเองนะ
อ๋อ
ถ้ากายกรรม
ครับ
หรือวจีกรรมมันก็ต้องมีคู่กรณีอีกแหละ
ครับ มโนกรรมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกรรมหรือเปล่า
กรรมตัวเองอ่ะ เขาเรียกว่า กรรม ความคิดอ่ะคิดไม่ดีมันก็สะสมใช่ไหม
ครับ
เวลาเรามาฝึกกรรมฐานเนี่ย ไอ้ตัวนี้มันตัวละเอียดอ่ะ ตัวความคิดเนี่ย
อืม
มันไปไม่ถึง
ครับ ไม่มีใครรบกวนเราความคิดตัวเราเองนี่แหละใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อ๋อ
แก้ไขยาก
ครับ
มันละเอียดละเอียด
อืม
ความความคิดอ่ะ
และตัวมโนกรรมเนี่ยไม่มีใครรู้ด้วยมีเราคนเดียวที่รู้ว่าเราคิดอะไรนึกอะไรดีไม่ดี
ถูกต้องเลย ถูกนะ
ครับ
ต้องแก้ไขเองนะ
โอ้โห
วันนี้วันดีฮะ ทุกคนโชคดี
ครับ
หลวงตาสร้าง องค์ปฐมมา องค์ที่องค์ที่สามแล้วเนี่ย องค์แรกสร้าง องค์ปฐมจักรพรรดิไง
ครับ
ที่ วิหารนะนะ
อืม
องค์ปฐมนะจักรพรรดินั่นนะ
อ๋อที่อยู่ในวิหารที่วัดถ้ำเมืองนะครับ
ใช่ ตอนที่สร้างไม่มีสตังค์เลยโต๊ะ
ครับ
เวลาไปรอเนี่ยไม่รู้คนมาจากไหนเต็มไปทุก
โอ้โห
เวลายกมาที่ถ้ำเนี่ยฝนตกนะ
ยก
ฝนปล่อยๆเหมือนกันเลย
<laughs> วันนี้ก็ตกปล่อยๆครับ
เหมือนวันนี้ นี่คือองค์ปฐมไม่ใช่ธรรมดา
อืม
องค์นี้เหมือนกันเนี่ย
ครับ
พอสร้างเสร็จกับโปรยๆนะฮะ
โอ้โห
ไม่เขียนรู้หรอก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นองค์ปฐมมันจะเกี่ยวกับองค์ปัจจุบันและเกี่ยวกับองค์ข้างหน้า
ครับ ว่าเป็นต้น
ใช่
อืม
องค์ปฐมอันนี้องค์ปฐมบรมจักรพรรดิเนี่ยคืนนี้ท่านต้องไปอธิษฐานแล้วล่ะ แต่หลวงตาไม่ไป
ไม่ขึ้นไปหน่อยนะ
ไม่ไป
<laughs> อ๋อ
อธิษฐานเลย
อธิษฐานอะไรดีครับ
ใครปรารถนา อยากเป็นอะไรก็อธิษฐานเลย มันมีพระองค์หนึ่งไปลาหลวงหลวงปู่ หลวงพ่อ ไปบวช พอพอตอนบวชก็ไปอธิษฐานกับท่าน ตอนลาก็ต้องไปอธิษฐาน ก็ตั้งสัจจะอธิษฐานอย่างดีเลย <laughs> พออธิษฐานเสร็จบอกเอ้ยหยุด เปลี่ยนใหม่ท่านบอก
ให้เปลี่ยนคำอธิษฐานใหม่
ใช่ อธิษฐานสั้นเกินไปท่านบอก
เขาอธิษฐานอะไรครับ
ขออธิษฐานศึกไปนี้ขอให้ ตำแหน่งขอให้ยศขอให้ มีลาภอะไรประมาณนี้เรื่องโลกล้วนๆเลย
อ๋อ
ท่านบอกเอ้ยอธิษฐานใหม่
ครับ
อธิษฐานขอความขัดข้องจะได้เกิดทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ในอนาคตปัจจุบันแปลอนาคตเนี่ย มีทั้งโลกและธรรมไง
อืม ขอความขัดข้อง
จะได้เกิดทั้งทางโลกและธรรม
โอ้มันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะ
โอ้โหคุ้ม <laughs> คุ้มหมดเลย
อือหือ
ประมาณนั้นแหละ
ครับอ่า เพราะฉะนั้นคำอธิษฐานเมื่อกี้เนี่ยทุกคนเอาไปอธิษฐานได้เลย
ได้เลยนะเป็นเป็นอาชีพกลาง
ครับ
ๆนี่นะคือเขาเรียกว่า ตัวรู้ตัวรู้เนี่ยคนที่ฝึกกรรมฐานในศาสตร์หลวงปู่เนี่ย จะรู้ลักษณะนี้เยอะฮะ
อืม
เยอะเพิ่มเพิ่มขึ้นนะ
ครับ
โดยความคิดของคนเนี่ยเขาจะรู้ แต่บางคนเขาเขาไม่พูดแค่นั้นเอง
อืม
พอจับหลวงปู่ไว้เนี่ย ไอ้คลื่นพวกนี้มันจะ มันจะมาเองไง
ครับ
เพราะหลวงพ่อมันมี พลังงานที่หมุนเวียนตลอดไง
อืม
มันมีหมุนเวียนทั้งทางโลกและธรรมไง
ครับ
หลวงตาอธิบายประจำว่าอย่าห่างจากท่าน ท่านบอกหลวงตาว่าเองอย่าห่างจากข้า ถ้าเองห่างเมื่อใดเองโดนกระทืบเมื่อนั้น
ครับ
เราก็เลยอยู่กับท่าน
อืม
อยู่กับบทไหนเราก็อยู่กับท่านนะ
ครับ
ไม่ไปไหน อาจารย์บอกว่ามีทุกอย่างไง ไม่เคยไปไหนเลย ไม่เคยไปฝึกสายไหนด้วย เข้าวัดสแกก็ หนึ่งเดียวตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้นจนทุกวันนี้ มีคนชวนนะ
ไม่เปลี่ยนใจเลย
ไปฝึกโน่นฝึกนี่ก็ไม่ไป
ครับ
มีหลวงพ่อนะที่แถวอยุธยานะท่านบอกว่าจะให้ จะสอน สอนวิชาของวัดประดู่ชิมพีอ่ะไอ้วัดประดู่ทรงธรรมอะไรวัดประดู่อะไร
หลวงพ่อหวนนะ
สรรพวิชาเยอะแยะไปทุก มีทุกอย่างเลย สร้างตะกรุดมั่งดูดวงมั่ง รดน้ำมนต์มั่ง
อืม
อะไรคงประพันธ์มั่ง โอ้เยอะมากนะฮะ หลวงปู่นั่นน่ะที่หลวงตาไป บวชที่แรกอะนะ ปืนปืนยิงไม่ออกแล้วทุก
ครับ
ยิงไม่ออกนะมันไม่ใช่ยิงไม่เข้านะ แซะแซะเลยนะ เพราะวัดท่านอยู่กึ่งกลางระหว่างคริสต์กับพุทธอะ แล้ววัดท่านนะจะมีคนมาขุด สมบัติเรื่อย
อ๋อ
ท่านก็เอาไม้ตะพดไปไล่ <laughs> มันก็ยิงท่านเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่มันไม่ออก ถ้าเป็นตู้จะเรียนไหม
ไม่รู้เอามาใช้อะไรอะ
เอาคงกระพันไงตู้
เรียนต้องไปให้เขายิงเนี่ยนะฮะ
เออ
โอ้ในคงกระพัน ไม่
พวกโจรไง
ไม่น่าสนใจเท่าไหร่
พวกโจร โจรโบราณมันต้องเรียน ยิงไม่ออก
โอ้ถ้ายุคบางระจันอันนั้นค่อยน่าเรียนคงกระพันนะ
หลวงตาไม่เรียนเพราะว่าหลวงปู่ท่านบอกโอ้ยพวกพวกเนี้ย
ครับ
เองเคยเรียนมาแล้วเองจะไปย้อนหลังทำไมท่านบอก
อืมไม่มีประโยชน์มันน้อยใช่ไหมฮะ
ท่าน โอ้โหโคตรน้อยเลย อยู่กับไตรสรณคมดีกว่าท่านบอกมีทุกอย่าง
อืม
เนี่ยที่เราสวดทุกวันเนี่ย มาจากไตรสรณคมนะเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยอย่าไปขี้เกียจสวด ถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่แล้วมันก็จะมีเรื่องละ
อ๋อ
คนไหนขี้เกียจสวดนะ สาขาไหนขี้เกียจสวดนะนั่นมีเรื่องกัน
อืม
ด่ากันมั่งเครื่องกันมั่งนะ ถ้าต่างคนต่างสวดเนี่ยไม่มีเรื่องฮะ
อืม
ต่างคนต่างบันทึกเพื่อเอามาเป็นประโยชน์กับการดำรงชีวิตเนี่ย
ครับ
เพราะมันมีประโยชน์มากเลยจริงๆแล้ว น่าเสียดายบางคนนี่ พื้นฐานเก่าเยอะนะ แต่คลื่นตัดรอนเยอะมากเลย
คลื่นตัดรอนหมายถึงยังไงฮะ
หงุดหงิดไง เผือกนะ
โอ้
เผือกมันอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็นตัวคลื่นที่ตัดรอนนะ
อืม
เสือกอะไรพวกเนี้ย ตัดรอนหมด
อ๋อ
ตัดรอนคลื่นที่ที่ตัวเองฝึกมาในอดีตไง
จากเผือกไปแล้ว <laughs> จากจิ
เผือกมันร้อนนะ
อ๋อ
ลองลองตู้โยนเผือกให้หมากินดิ
ฮะ
ตายหมามันตายเลยนะ
หมาเมินนะ
<laughs> มันมันกินมันเมิน <laughs> น่าเสียดายนะบอกว่านะถ้าทรงอารมณ์อยู่กับพระได้นี่นะ ขึ้นความรู้ตรงนี้มันจะ เพิ่มขึ้นนะ หมายถึงเราเปิดจิตไว้กับพระนะ พระท่านมีขึ้นทุกอย่างนะ
ครับ
ขึ้นจากตาเราเนี่ย ไปกระทบเนี่ย มันมาที่ใจเรา ใจเรา อยู่ที่หลวงปู่
ครับ
มันก็มาที่ใจเรา แล้วก็ออกที่ตาเรา
อืม
คลื่นมัน มันหมุนเวียนนะ
ครับ
ให้ความรู้
โอ้
อย่าบอกใครแน่ๆบอกพระองค์เดียว ที่ฟังอยู่ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ พอออกจากนี้ไปก็เล่นเกมแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
พอตาเราเห็นเนี่ยหลวงตาแล้วความคิดมันก็ทำงานเลยนะ
ถูก
ไอ้ความคิดตัวเนี้ยมันคือกรรมเลย
เรา ความรู้สึกตาเราเห็นเราจะมีความรู้สึกเลยมันไวนะตัว
ครับ
ความรู้สึกนั้นมันมาจากคลื่นที่เราจับอยู่
โอ้
คลื่นที่จิตเราจิตเราจับอยู่ไง
ครับ
คือหลวงปู่ไง เข้าใจไหม
อ๋อ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเหมือนเขาเห็นของสิ่งเดียวกันเนี่ยแต่สมมติสามคนเห็นเหมือนกันแต่ความคิดสามคนนั้นน่ะไม่เหมือนกัน
ถูกต้องนะฮะ
อืม
ถ้าเขาฝึก นั่นแหละเขาจะเห็นเหมือนคล้ายๆกัน
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าฝึกศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เพลินดีเพลินดีจริงๆมีหลายคนที่หลวงตาหลอกให้ฝึกฝึกตอนนี้
ครับ
หลอกให้มันเป็นประโยชน์ในอนาคตนะ มันเอาจริงนะบางคนนะ
ให้เขาฝึกยังไงครับ
ฝึกเนี่ยรับขึ้นเนี่ย อันดับแรกคือรู้เรื่องตัวเองนะ คิดอะไรได้อย่างนั้นอาหารตามสั่งก่อนอันดับแรกนะ
ครับ
สั่งก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ยังได้อะไรมาก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
โอ้โห มีคนเห็นพี่ครุฑนะครับหลวงตาและเขาไม่เคยเห็นรูปลักษณ์พญาครุฑแบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เห็นแบบทั่วไปเงี้ยไม่เคยเห็นแบบยืน
มันอยู่มันอยู่ที่เราสร้างรูปร่างท่าน
ครับ
รูปกับนาม
อืม
แต่นามเนี่ยมันอยู่ที่ท่านบารมีท่าน
ครับ
ท่านจะสว่างไม่สว่างอยู่ที่ท่าน คุดท่านก็ปีกท่านก็ต้องหุบมั่ง ไม่ใช่กลางตลอด
อ๋อ <laughs> อ๋อ
มีคนผ่านทางนี้มาสมัยที่หลวงตาฝึกนะ คนอยุธยาเขาผ่านพวกนี้มันมีนะ เขาจะสัพเพไปที่นี่ประจำเลยนะ
ดอย
ดอยหลวงเนี่ย
อ๋อมีอะไรครับ
สัพเพไปครั้งแรกเนี่ย ไม่เห็นเลย เห็นแต่เทวดา
โอ้
ก็คุดนะเทวดา ไม่เห็นคุดเลย
ครับ
ต้องอธิษฐานบอกอยากอยากดูคุดจริงๆ
อืม
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นนกอะบินอย่างนี้ลักษณะเนี้ย
ครับ
บินว่อนแถวเมืองเขา มันเป็นเมืองตุ
เมือง
เมือง เป็นเมืองวิหารใหญ่ๆอ่ะ
เหมือนวิมานใหญ่ๆวิหารอืมครับ
ใช่ มีผู้ครองเมืองคือพญาครุฑ แล้วก็มีมเหสี บางองค์ก็ หลายองค์ฮะไม่ใช่องค์เดียว
โอ้โห
ไม่ใช่คนเดียว
ครับ
อยากเป็นเหมือนท่านไหม อยากมีหลายคนไหมล่ะ
ครับอ๋อ
ก็ต้องฝึกไง
ฝึกเป็นพญาครุฑเนี่ยนะ
อธิษฐาน อธิษฐานเป็นใหญ่ไง
อ๋อ
เมืองนาคก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน
ครับ
เมืองยักษ์ก็เหมือนกัน มันเป็นเมืองมันไม่ใช่มีวิมานเหมือนกับ พวก ภูมิเทวดาอากาศเทวดาหรือรุกขเทวดาเนี่ย
ครับ
พวกนี้อยู่วิมานมีวิมาน เป็นหลังๆใช่ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ได้เป็นเมือง
แต่มันก็อยู่ในจาตุมนั่นแหละ
อืม ครับ
อยู่ใกล้มนุษย์สุดๆเห็นด้วยตาเปล่า คืนนี้ขึ้นไปเลย อธิษฐานเลยกับ พระองค์ปฐม
ครับ
พ่อองค์ปฐม บรมมหาจักรพรรดิ
อืม
องค์องค์
เปิดโลก
องค์ องค์องค์องค์ต้นถึงองค์ปัจจุบัน ขอศึกษาพลังงาน พลังงานเรื่องราวของรูปกับนาม นามธรรมคือดวงวิญญาณ รูปคือรูป อย่างเราเห็นรูปเนี่ยเห็นรูปยักษ์พิคุตเนี่ย ตาเห็นรูปจิตเราจะสัมผัสนามธรรม
ครับ
มันซ้อนอยู่ในรูปมันเป็นรูปนาม ประมาณนี้แหละ อยากศึกษา
ครับ
ให้เข้าใจ จะได้เป็นประโยชน์กับสิ่งที่เราสัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกาย
โอ้
เปลี่ยนแปลง
ครับ
แผ่เมตตา คนที่ขี้เกียจสวดมนต์นะ ยากละ
อืม
คนพูดมากก็ยากอีกแหละ มัวแต่พูดไม่สวดมนต์ไง จริงไหมตุ๊
อ่า
เอามีอะไรถามอีก
เขาบอกมีวันหนึ่งพี่คุด ขยับได้ครับนะ
ท่านขยับอยู่แล้วนามธรรม
วันนั้นแผ่นดินไหว เกือบขยับโดนตู้แตกแล้วนะ
ท่านขยับอยู่แล้ว
วันนั้นโยกไปโยกมาอย่าง
โยกไหม
โยกโอ้โหเขากลัวว่ากระจกจะแตกวันนั้น
ต้องบอกผู้อย่าล้มนะอย่าล้มนะพี่พุทธ
เสียชื่อเลยนะพี่คุดวันนั้น
อย่าล้มนะบอก
อืม ครับ อ่ามีคนถามเรื่องของการอาบน้ำมนต์ครับหลวงตาอาบน้ำมนต์นี่ ช่วยเรื่องอะไรครับ
อืมหลวงตาก็อาบประจำนะสมัยที่อยู่กับหลวงพ่อ
ครับ
ตอนจะกลับบ้าน หลวงตามีพระขมาอยู่ผืนหนึ่งฝากไว้ข้างๆนั่นนะ
อืม
ก็ไปตักน้ำในในห้องท่านนะ
ครับ
เอามาให้ท่านเป่าหัวแล้วเราไปอาบเองท่านไม่ได้อาบให้นะ
ครับ
อาบเอง ผิวพรรณดีนะอาบน้ำมนต์
อาบน้ำมนต์
ใช่ มันจะเข้าไปข้างในอาบข้างนอกมันจะซึมข้างใน
อ๋อ
แต่ถ้าให้ดีกินดีกว่า
กินไปด้วยอาบไปด้วย
ใช่พอกินเข้าไปแล้วมันก็อยู่ในเรามัน
อืม
หลวงพ่อท่านก็กินน้ำมนต์ตลอดนะ
ครับ แล้วต้องไปเอาน้ำมนต์ที่ไหน
น้ำมนต์ท่านอะไรทำเองท่านกิน
มากินมาอาบ ครับ
จะไม่กินน้ำปกติที่ คนไปถวายท่านเขากินท่านกินน้ำชาฉันน้ำชากับน้ำมนต์
ครับ
น้ำชาก็เอาน้ำมนต์มาทำน้ำชา
โอ้
ต้มนะ
เมื่อก่อนทุกคนไปก็จะได้กินน้ำชาจากหลวงปู่นะ
ท่านลินให้ทุกคนนะ
โอ้
เล็กๆถ้วยตะไลรู้จักถ้วยตะไลไหมทุก
ถ้วยถ้วยเป๊กเหรอ
อ่าถ้วยเป๊กครับ
อื
ถ้วยเล็กๆจะเรียกว่าถ้วยตะไลคน
ม
<laughs> ปากกา
แล้วน้ำมนต์เนี่ยหลวงตาเราต้องไปให้พระทำถึงจะดื่มได้
เราก็ทำได้น้ำมนต์ ทำไม
ทำได้
ทำได้ตอนที่เราสวดมนต์นะจิตเรา เป็นพุทธมนต์ไหมล่ะ
ครับ
เออจิตเรามีผิดตรงไหน
อืม
จิตจิตเราไม่ได้ไปไหนเลย อยู่กับพุทธมนต์แล้วอย่างตู้สวดจักรพรรดินะจิตตู้ไปไหนเอา
ก็ไปกับจักรพรรดิเนี่ย
เอาก็ถ้าเพลินๆน่ะ
ครับ
ตู้ ไม่มีคลื่นจักรพรรดิเป็นไปได้ยังไง
ครับ
คลื่นจักรพรรดิก็อยู่ที่จิตตู้แหละ
อืม
ตู้ก็เป็นจักรพรรดิทั้งตัวแหละ
ครับ
แล้วตู้จะอธิษฐานพระอธิษฐานได้หมดแหละ คลื่นมันก็เข้าไปนะ ตาเราเห็นมันก็ฟูบเข้าไปอ่ะ
อืม
ก็คลื่นมันมาที่เราใช่ไหมล่ะ
ผ่านเราไปที่เป้าหมาย
เออถูก
ครับ
ก็ผ่านไปเนี่ย มันก็เพิ่ม กระแส คลื่นของเราไปด้วย
ครับ
คลื่นจักรพรรดิด้วยคือคลื่นของบารมีเราด้วย ที่มันมีมันก็ไปอยู่ในนั้นด้วย
อืม ครับ โอ้
สมัยท่านอธิษฐานพระนะท่านบอกเอ้าพวกเอง <laughs> นึกถึงหลวงปู่ทวด ตอนนี้ศีลเองครบหมดเลย อยู่กับพระ สวดไตรสรณคมแล้วก็ผ่านรูปนามเองอะไปที่พระที่อธิษฐานช่วยกันนี่
ครับ อ๋อ สมมติว่าอย่างพวกเรานั่งกันทุกคน แบบนี้
โอ้นี่ทำได้หมดเลยเนี่ย
แล้วก็ให้อธิษฐานพระ
สร้างได้หมดเลยเวลาสร้างพระรูปลักษณ์หลวงปู่ก็
ครับ
บารมีท่านผ่านรูปนามเราไปที่รูป
ไปที่รูปนั้น
ใช่
อืม
ไปที่รูปหลวงพ่อ
ครับ
ถ้าเป็นจักรพรรดิก็บารมีรวมจักรพรรดิบารมีรวมหลวงปู่ แล้วก็อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้น อัญเชิญโพธิสัตว์ทุกองค์ผ่านหนูได้ ไปที่นี้เป็นรูปลักษณ์เดียว
อืม
ง่ายไหม
ทำไมมันดูง่ายจังครับหลวงตา
ง่ายนะ เสร็จแล้วตู้ก็เอาไป เอาไปเลี่ยมแล้วก็ห้อยคอ
อ๋อ
ก็บอกเขาว่าเวลา ใช้ก็อธิษฐานนะอธิษฐานอะไรก็ได้ความปลอดภัยโชคลาภอะไรก็แล้วแต่มันมีหมดเลย
ครับ อืม
แจกฟรีอ่ะ
แจกฟรี
เออ ทำเองไม่มีปลอม
<laughs>
เขาไม่รู้หรอกว่าไม่ใช่รูปเรา
อ๋อครับ
เขาจะรู้ไหมเป็นรูปหลวงปู่รูปจักรพรรดิเนี่ย
อืม
แต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นคน
ครับ
สร้างคนอธิษฐาน คนเสก
โอ้
คนเลี่ยม <laughs> แต่ลงทุนหน่อยนะ
ครับ
อยากพิสูจน์ว่า มัน จริงไหมอ่ะ
ครับ
เขาไปแล้ว จริงไหมอ่ะ ใช้ได้ไหม
อืม เพราะมีรุ่นหนึ่งของหลวงตา
ก็อย่าไปบอกดิว่าเราเราเป็นคนสร้าง
จะเป็นคนทำ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่ห้อย
เออ
เพราะมีรุ่นหนึ่งของหลวงตาที่ชื่อรุ่นอะไรฮะรุ่นราชประสงค์นะฮะ
อ๋อรุ่นระเบิดไม่ไม่เป็นไรนั่นเหรอ
อ๋อ
คือมันไปนั่งข้างในอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
ที่มันจะระเบิดนั่นน่ะ
อ๋อ
มันไปสวดมนต์อยู่ในประจำไง
อ๋อที่แยกราชประสงค์
เออ เสร็จแล้วนึกยังไงไม่รู้ถอยออกมา
ครับ อ๋อ
นั่งข้างหน้า
ครับ
มันก็เลยไม่เป็นไร ก็มึน
พระไม่เป็นไร
มึน ตัวมันอะมึน
อ๋อ
เดินไป มันไม่เป็นไร
อืม
มันก็มาเนี่ยมันมาบ่อยนะ
ครับ มีความรู้สึกอะไรไม่รู้ให้ถอยออกมาหน่อย
ใช่
แต่ห้อยพระรุ่นรูปองค์เนี้ยอยู่ที่หลวงตาทำ
ถูก ใช่
อืม ยังมีอยู่ไหมฮะพระรุ่นนี้
โหมีเยอะเลย
<laughs>
เราสร้างไว้นานแล้วไง
มันเป็นแบบไหนฮะ
มันก็เป็นหลายองค์อะ รวมๆกัน
เป็นเป็นสองหน้าเนี่ยนะฮะ
เป็นแบบจัมโบ้นี่แหละ
โอ
แต่ว่ามันมีหลายองค์
้ คือมีรูปลักษณ์
แต่มันเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งไง
จัมโบ้แบบเรียวๆหน่อย
เออใช่
รูปไข่ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
องค์ไม่กี่ตังค์หรอกครับ
มีคนถามหาแล้ว ครับ พลังงานของที่เขาเรียกว่าวัตถุมงคลเนี่ยเกิดจากอะไรครับหลวงตา
เกิดจากพลังงาน เป็นมงคล ผู้ที่อธิษฐานนะ เวลาเขาสร้างรูปแล้ว
อืม ครับ
จะสร้างนามธรรมเข้าไป อธิษฐานนามธรรม นามธรรมเนี่ยไม่ต้องผ่านรูปกับนาม
ครับ
เข้าไปในรูป อย่างรูปเนี่ย
อืม
เราสร้างรูปหลวงปู่เนี่ย มันไม่เคลื่อนไหวหรอก
ครับ
แต่ถ้าเราอธิษฐานบารมีท่าน หรือจักรพรรดิ หรืออัญเชิญเทพพรหมผ่านเราเนี่ย เข้าไปในรูป
อ๋อ
เข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้เข้าไปปั๊บ กระแสรูปเนี่ยมันไปตามคลื่นที่ท่านสร้างบารมีทิ้งไว้ในโลกนะ
อืม
จักรพรรดิด้วยมีเราเข้าไปด้วย
โอ้
เพราะเราเป็นต้นเหตุในการสร้าง
ครับ
เขาถึงเรียกว่าคนสร้างผ้าถึง
อานิสงส์มาก
ซึ่งบารมีไปไว
ห้า ที่ว่าห้ากับอะไรนะฮะ
ไปไวนะ
อืม
พอเวลาอารมณ์ดี ที่เขาสร้างไว้มาหมดเลย
ดึงเข้ามาหมดเลย
ใช่
ฮะ
สว่างโคตรๆเลย
ครับ
เพราะเกิดจากพระเกิดจาก วิญญาณที่ ได้บุญได้แสงสว่างจากพระที่สร้าง
ครับ แล้วถ้าหากเป็นรูปลักษณ์อื่นที่ไม่ใช่รูปลักษณ์ทางศาสนาเช่นเนี่ยเช่นอะไรฮะ แม่นางเนี่ย
โอ้แม่นางนี่เหรอ
แม่นางเขียวเนี่ยนะฮะ
แม่นางเขียวนี่คือนับถือพุทธศาสนาอยู่แล้ว
เราอธิษฐานอะไรเข้าไปได้เหรอหรือเดือนนี้มีวิญญาณอยู่ไหมครับนะ
แล้วมีฮะ
จริงเหรอ
แล้วแต่เราจะสร้างอะไรเข้าไป เป็นสื่อของแม่นาง ที่ที่เกี่ยวข้องกับแม่นางนี้ ทุกแม่นางตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคต
อ๋อ
รูปหนึ่งมันซ้อนได้เยอะนะทุก
รูปลักษณ์เนี่ยนะ
ใช่ อย่างพี่คุดเนี่ยไม่ใช่องค์เดียวนะ
อืม
คุดทุกองค์อยู่ในคุดองค์เดียวเนี่ย
ครับ
มันเป็นสายใย สายใยแห่งคุด สายใยแห่งแม่นาง สายใยแห่งหลวงปู่ หลวงปู่ไม่ใช่ไม่รู้อย่างปู่อย่างเดียวผู้ ผู้ติดตามท่านอีก ไม่อยู่ที่ท่านนะ
อ๋อบริวารท่านก็เกี่ยวข้องกับท่าน
เอาก็อยู่ที่ท่านไง
ครับอืมโอ้โห
เอา ท่านไปไหนบริวารไม่ไปได้ไงลูก เอาท่านจะเป็นบริวารเขาทำไมล่ะ นึกออกไหมเนี่ย
โอ้นี่ ครับนี่มันลึกขึ้นไปแต่เห็นชัดฮะ
ใช่
อืม โอ้โห มันก็คือเรื่องรูปนามเลยนะ
โอ้รู้ ใช่
อืม
รูปกับนามโดยตรงเลยฮะ
อยากจะช่วยเหลืองานหลวงปู่หลวงตาเนี่ยครับหลวงตาต้องเริ่ม
ช่วยสวดมนต์ก็แล้วกัน
อ๋อ
ถ้าสวดมนต์ได้ช่วยท่านได้อยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
หนูอยากช่วยงานหลวงปู่หลวงตา หนูหนูสวดมนต์หรือเปล่า สวดมั่งไม่สวดมั่งเออ
อืม
เอาตัวเองให้รอดก่อนก็แล้วกัน
ช่วยตัวเองก่อน
เออจะไปช่วยใครเลย
อืม
คือถ้าเราไม่สวดคลื่นท่านก็ไม่มา
ครับ
คลื่นจักรพรรดิก็ไม่มาคลื่นท่านก็ไม่มา คลื่นไม่มามันจะไปชินหรือ
อืม
ความเคยชินมันก็คือ มันเป็นสายใย คือคือกรรมอ่ะมันไม่ชินอ่ะ คลื่นมันเปลี่ยนนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ใช่ชินนะ เรียนจบไหมเอา เรียนไม่จบ ไปเรียนหมออยู่ดีเอาไปเรียนอย่างอื่นต่อนะ แล้วกลับมาเรียนใหม่มันเป็นยังไงล่ะตัว
ครับ อืม
มันไม่ติดต่อไง
อืม
คือตอนสวดเนี่ยมันโอเคละบันทึกตลอดอะที่สวดอะ บันทึกไม่ไปไหนอะอาทิตย์หนึ่งเอา สายใหญ่มากไหมอาทิตย์หนึ่งอะ
มาก
เอามาเป็นประโยชน์ได้ไหมล่ะ
ครับ
จะรู้เรื่องอะไรไหมรู้ไหม
คือมีหลายคนเลยหลวงตาที่แบบว่า อยากมาลองอยู่ตามสถานธรรมหรือสาขาหลวงตา ซึ่งตอนแรกอะเขาคิดว่าเขาจะมาอยู่ไม่ได้หรือมาสวดมนต์ไม่ได้หกรอบเนี่ยมันยากมาก
โอ้โห
แต่แต่พอเขามาอยู่นะหลวงตาเขาบอกว่ามันไม่เหมือนแบบที่เขาคิดหรือเขากังวลไว้แต่แรกคือมันรู้สึกเอ้ยสบายรู้สึกมีความสุขรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องคิดอะไรเลยมีเวลาเข้าไปสวดมากินมาก็นอนแล้วก็เข้าไปสวดเนี่ย
ถ้าตามตาม ตาม ถ้าปฏิบัติตามตามที่เขียนไว้กินนอนสวดมนต์เนี่ย
ข้อวัด ฮะ
ไม่ได้ไม่มีหรอกได้ทุกคนแหละ
อืม
บางคนถึงมาประจำไง
ครับ
เจ็ดวันมั่งสิบวันมั่ง เข้ามาแล้วก็ได้นะเขาถึงจะมาเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เขาไปมาทำไมเอา
โอ้
ไอ้คนที่อยู่นั้นไม่ได้
คนที่อยู่ไม่ได้
อ้าวเพราะมันไม่สวดไง
อ๋อ
มันมัวแต่ไปโน่นนี่นั่นมันไม่สวดมันก็ไม่ได้ไง
อืม
เพราะที่ที่นี่หรือที่ไหนก็ตามที่เรานะมันเป็นโรงเรียนผู้ใหญ่นะ
ครับ
ไม่มีการบังคับเลยนะ คุณอยากไปด่าใครก็ไปเถอะ ใช่ไหมเขาไม่ว่าอะไร
ครับ อืม เพราะอย่างสวดมนต์เนี่ยหลวงตา
คุณอยากนอนก็นอน
อืมคือมันหกรอบใช่ไหมมันก็จะมีบางรอบที่แบบสวดแป๊บเดียวก็มันหลับคาเก้าอี้ไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ก็ดีมากนะ ดีกว่าไปนั่งคุยกัน
อ๋อ
เอาก็ถูกแล้ว
ครับ
เนี่ยดีที่สุดละสวดแล้วหลับอ่ะหลวงตาประจำสวดหลับประจำ
อืม